มีแฟนไหมเหรอ
ใช่มีแฟนไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
แฟนตายแล้วเล่นอาโอวี มือเก่งเส้นประสาทแตกตายแล้ว
อ๋อแต่แล้วค่ะ
โสด
ฉันชอบพี่จูได้ไหม
ฉันชอบพี่แจ๊สได้ไหม
พี่เจ๋ได้ไหม
ได้
อ่าใช่
ไม่มีปัญหา
น้องมีกระเป๋าอะไรไหมลูกมึงอย่าไปเยี่ยวใส่กระเป๋าน้องเขานะ มันชอบเยี่ยวใส่กระเป๋า
อ่าใส่กระเป๋า
เยี่ยวใส่กระเป๋า
นี่มึงไปบอกเขาเดี๋ยวข่าวกูก็ดังถึงจีนนะทีเนี้ย
Yes ใส่กระเป๋า
พี่กิ๊กอย่าพูดชัด
ใช่
นี่ก็รับข้อมูลเร็วแล้วกันรู้ไหมว่าอะไรคือเยี่ยวใส่กระเป๋า
ใช่
อะไรคือเยี่ยวใส่กระเป๋า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อ พี่อะเยี่ยวใส่กระเป๋าฉี่
ฉี่
ฉี่รู้จักฉี่ไหม
ใช่
ฉี่คือ
ฉี่คือ ใช่
ฉี่คืออะไร
ฉี่คือเต้าหู้ฉี่คือเต้าหู้